ส่งพัสดุด้วยครับ เพียงอะไรคือยาวนะ อัน แม่นสั่งยังมากกว่าครับอันนี้คือยาวแท้อันนี้
โอ้นท่อจ้าเอาไว้ใส่น้ำให้หมู
ป่ท่อคือกันเต็งกับท่อคือกันกว่านะฮอดเงินโต
แม่น
อันนี้มีปลายทางด้วยครับ19 บาท
เดี๋ยวเต็งไปเอาเงินก่อนได้ละ
ครับ เงินก็อยู่เลือกเงินก็บ่มีอีกบาทนี่ หิวข้าวเว้ย เป็นอะไรครับได้อยู่
เต็งไปเอากับลุงก่อนได้ละแล้วเลี้ยงงัวอยู่บุญนะ
โอ้คันสั่นเดี๋ยวอัน เต็งจ่ายให้ก่อนก็ได้เสียอัน19 บาทหนึ่งบ่เป็นหยัง
เอาจ่ายให้ก่อนก็ได้ฮะคือดีแท้
แม่นครับเดี๋ยวจ่ายให้ก่อน รถก็ยางหัวไอ้เงินตัวคืออยู่เลิกแค่นี้
ทางก็บ่ค่อยดี
ทางบ่ค่อยดีอีหลีอะไร
เงินตังเลี้ยงหมูก็เลยได้ออกมาอยู่ไกลบ้านเนี่ยจักหน่อย
จำพ่อนะครับเหม็นขี้หมูขนาด โอ้ คันอันแม่นว่าอันบ่จำเป็นก็บ่ต้องสั่งดุหลายเด้อ มันเลิกขี้คร้านเข้ามา หยอกหยอก โอ้
แล้วหนูนะคืนเงินอายแล้วใด
บ่ต้องคืนก็ได้ครับบ่ต้องคืนเดี๋ยวขี้คร้านลบเขาเอา อันเดี๋ยวจ่ายให้เลยบ่ต้องยาก โอเคเดี๋ยวเต็งไปปะยางก่อนครับ
ค่ะขอบคุณนะจ้า
โอ้ยรถก็ยางหัวเงินก็บ่ได้เลิกก็เลิกสั่งเพียงจักแล้ว สั่งสายชาร์จ19 บาทเสือกบ่มีเงินจ่ายกูได้จ่ายแทนจ่ายแทนบ่พอแม่งเสือกตีกลับกูอีกกูได้แล่นลบไปเอา2 รอบด็อกเตอร์